เนี่ยครับก็ทางเข้านะครับ ของ พิพิธภัณฑ์ช้างสุรินทร์
กล้วยที่หลังมาเปิดร้านเขามาขายดี คนเลยช้าง ร้านอาหาร
สวัสดีครับผม <laughs> ครูวุฒิครับก็วันนี้ อ่าพา แม่แล้วก็ญาติมาทำธุระ แถวแถวอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์นะครับ พอดี อ่าญาติเขาอยากจะเข้ามาชมสถานที่ อ่าพิพิธภัณฑ์ช้างนะครับอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์นี่นะครับนะก็เลยเขาจะมา ลอดท้องชงท้องช้างกันนะครับ ผมก็ไม่ได้เข้าไปครับ <laughs> ไม่ไม่เข้าไปเพราะว่าเข้าไปก็เสียห้าสิบบาทก็เลย ก็เลยไม่เข้า เพราะว่าเข้าไปแล้วรอบนึง ตอนที่มา สักประมาณสักเดือนที่แล้วหรือเปล่าสักสองเดือนที่แล้วก็ก็ไม่จำเป็นต้องเข้าอีกครับ ก็เลยไม่เข้า อ่าแล้วก็เขาเขียนไว้ห้ามถ่ายทำสารคดีหรือคลิปวิดีโอหรือพรีเวดดิ้งต่างๆ ก็ ก็ขี้เกียจไปขอนะครับ พี่น้องก็ ก็เลยไม่ ถ้าเข้าไปก็เสียห้าสิบบาทก็ก็ต้องขอก็ไม่รู้เขาอนุญาตไหมก็ผมไม่รู้ขี้เกียจขอก็ไม่ขอแล้วกันนะครับ ก็ยังไงก็ไม่อยากเข้าอยู่แล้วแหละเพราะว่าเข้าไปแล้วนะครับ แต่ก็ยังไงก็สถานที่ก็ยังดีนะครับใครอยากมาเที่ยวก็มานะครับ ผมก็เลยเดินดูรอบๆแถวนี้เดี๋ยว ผมพาไปดูกันรอบๆเป็นยังไงกันแล้วกันนะครับเนาะอ่ะโอเคครับ เดี๋ยวดูรอบๆตัวนี้บริเวณลานจอดรถนี่แหละนะครับนะไปครับ อืม โอ้ไม่ช้างเดินผ่านพอดี มาบักใหญ่เลย เออช้างเดินผ่านพอดีครับ ไปแล้ว คือเขาจะมีการแสดงช้างด้วยนะครับ เป็นลานแสดงช้างอยู่ข้างในนะครับ ก็ คือเขาแสดงรอบเช้ากับรอบบ่ายนะครับ ช่วง สิบโมงไม่แน่ใจ น่าจะเก้าโมงสิบโมงแล้วก็รอบบ่ายก็น่าจะบ่ายสองนะครับ อ่ะประมาณนั้นนะครับ อ่าเดินชมรอบๆลานจอดรถกันแล้วกันนะครับ ไปครับ เนี่ยครับบริเวณ ลานจอดรถก็จะมี ตรงนี้นะครับ ส่วนด้านหน้าผมถ่ายรูปเอาผมไม่ได้ถ่ายวิดีโอเพราะว่าโทรศัพท์เกิดความร้อนวันนี้แดดร้อนมากนะครับ แล้วก็พอดีวันนี้นักท่องเที่ยวก็เยอะ หน่อยเพราะว่าเป็นวันวันวันเสาร์อาทิตย์วันนี้วันเสาร์นะครับ ถ่ายในวันเสาร์กุมภาวันที่สิบเอ็ดครับเจ็ดกุมภาสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ เนี่ยโอเคครับผม ตอนนี้ก็บริเวณรอบๆก็จะมีช้างให้ดูนะครับรวมไปถึงรอบๆฝั่งนู้นด้วยรอบๆไปเลยนะครับ มีช้างให้ดูตรงนี้ด้วย นะครับตรงนี้ด้วยมีช้างให้ดูทั้งนั้นใครจะเดินดูก็ก็ตามสบายเลยนะครับ อ่า แต่ข้างในก็เข้าไปได้เหมือนกัน <laughs> ผมเข้าไปแล้วผมก็เลยไม่ไม่เข้านะครับ <coughs> พามาชมช้างครับ ที่พิพิธภัณฑ์ช้างสุรินทร์นะครับ เออ อันนี้วันเสาร์ที่สิบสองบ่ เออเสาร์ที่สิบเอ็ดโอ้ยลืมมือลืมเว้นไปตัวที่ตัวแดดหน่อยนี่ครับช้าง ตัวนี้ กำลังกินอยู่เลยครับ <laughs> เออ เดี๋ยวไปดูอีกตัวฝั่งนู้นดีกว่าครับ นี่อีกตัวหนึ่ง เออ ที่ อำเภอท่าตูมนะครับ จังหวัดสุรินทร์นะครับผม จังหวัดสุรินทร์ ช้างน้อย ช้างน้อย นี่ช้างน้อยนะ เอาโอเคครับเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้สั้นๆนะครับไม่มีอะไรมากมายนะครับเนาะก็เชิญท่องเที่ยวใน
ถึงบ่ายสองโมงมาชมการแสดง การแสดงช้างจบลงที่บ่ายสามโมง
จังหวัดสุรินทร์ได้นะครับ ผมส่วนผมก็จะเดินทางกลับไปหาญาติพี่น้องก่อน
ท่านนักท่องเที่ยวเดินทาง
ที่หมู่บ้านใกล้ๆนี่แหละนะครับ
ไปต่อได้
อ่าโอเคครับผมบ๊ายบายครับเจอกันคลิปต่อไปครับ
นะครับ อันนี้ก็จะให้ข้อมูลกับ